และในที่สุดก็มาถึงอีกหนึ่งกิจการที่ต้องปิดตัวลง แม้จะบอกว่าเป็นการปิดตัวเพียงบางส่วนกับธุรกิจผลิตสื่อบันเทิงยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งในประเทศไทย เจเอส แอล ปิดกิจการบางส่วนครับ สำหรับคนที่อยู่ในวงการทีวีวงบางคนที่อยู่วงการสื่อวงคนที่อยู่ในวงการบันเทิงตลอดจนท่านผู้ชมทั่วประเทศไทยที่รู้จักชมรายการประเภทแนว Talk Variety หรืออาจจะเป็นรายการพวกประเภทเกมโชว์อะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นการรับจ้างผลิตของบริษัทแห่งนี้พอเอ่ยชื่อคำว่า เจ เอส แอล เนี่ยจะนึกภาพออกเลยใช่ไหมครับเป็นตัวอักษรตัว J ตัว S ตัว L เป็นแบบตีคู่ใหญ่ๆมาและในยุคสมัยนี้ก็แบบเป็นหลากหลายสีสันมากนี่ก็เป็นข่าวเช้าวันนี้เลยนะครับแต่จริงๆกระแสข่าวเรื่องของบริษัทผลิตคอนเทนต์สื่อบันเทิงยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยที่จะต้องปิดตัวลงเนี่ยมีมาได้สักประมาณร่วมๆ สองสาม วันละและในที่สุดวันนี้ก็เป็นทางการซึ่งประกาศตรงกับสิ้นเดือน สามสิบ มิถุนายนเลยนะครับก็คือบริษัท เจ เอส แอล Global Media นี่ถึงการออกแถลงการเลยนะฮะและแถลงการนี้ก็โพสต์ออกมาแบบแจ้งรายละเอียดออกมาและแจ้งสาเหตุที่ออกมาด้วย ซึ่งถ้าอ่านรายละเอียดจากแถลงการตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าคือยุติการดำเนินงานบางส่วนของบริษัท เจ เอส แอล Global Media นะฮะ เขาให้เหตุผลอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปว่าบริษัทแห่งนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับผู้ที่ผลิตคอนเทนต์ ออกทุกช่องทางโดยเฉพาะเป็นสื่อดั้งเดิมที่ยังชมถึงปัจจุบันก็คือช่องทาง television หรือทีวีนะฮะซึ่งก็แน่นอนครับมีทั้งรับจ้างผลิตให้กับบุคคลภายนอกรับจ้างผลิตให้กับสถานีโทรทัศน์หรือผลิตเองเพื่อหาเช่าซื้อช่วงเวลาแต่ยังไม่ถึงขั้นไปประมูลเป็นโทรทัศน์ซึ่งก็ไม่ได้เข้าร่วมตรงนี้ทีนี้โดยธุรกิจของเขาซึ่งทำมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มีทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังแหละในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ทางทีวีนะครับและเขาทำกิจการนี้มาถึง สี่สิบสาม ปี สี่สิบสาม ปีเต็มๆแต่ในแถลงการนี้บอกชัดว่ามันเป็นแปดปีที่สุดจะขมขื่นและก็สารพัดพิษภัยที่กระทบธุรกิจในการเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ป้อนให้กับสื่อหรือว่า สื่อดั้งเดิมที่ทำกันอยู่นะครับหรือเชื่อนะว่า เจ เอส แอล มีอายุถึง สี่สิบสาม ปีแต่แปดปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดเยอะเขาไล่ยาวแต่ละประเด็นได้น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าแปดปีที่เจอเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมสื่ออย่างชนิดที่อย่างมากบางคนบอกว่ามันเป็นการอย่างถล่มทลายซะด้วยซ้ำไปนะฮะอย่างเหตุผลแรกเขาบอกเลยฮะหนึ่งเกิดช่องทีวีขึ้นมาเยอะ เนี่ยเกิดช่องทีวีขึ้นมาเยอะ นะเขาใช้คำว่าการเกิดขึ้นของสถานีโทรทัศน์จำนวนมากซึ่งอันนี้ชัดเลยครับ ก่อนหน้าที่จะมีทีวีดิจิตอลคือทีวีอะไรฮะอนาล็อก ก็คือช่องที่เราดูเหมือนเดิมคือช่องอะไรฮะสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ด และก่อนมีทีวีแบบดั้งเดิมอนาล็อกเรามีทีวีแล้วดาวเทียม ร้อยสองร้อยช่องเนี่ย ท้องถิ่นก็ทำได้ส่วนกลางก็ทำได้กรุงเทพก็ทำได้แล้วก็อยู่ในแพลตฟอร์มของทีวีดาวเทียมแล้วก็ไปฝังกับผู้ประเภทกล่องบอกทีวีรับสัญญาณแบบเป็นสมาชิกเห็นไหมฮะการเกิดขึ้นของทีวีดิจิตอล จาก หก ช่องกลายเป็น ยี่สิบสี่ ช่อง ไม่นับรวมกับทีวีสาธารณะของทางรัฐ บวกเบ็ดเสร็จอีกก็นู่น สามสิบ กว่าช่อง นี่คือปัจจัยแรก ปัจจัยที่ สอง ต่อมาคือเกิด Digital Disruption Digital Disruption ก็คือต่อไปนี้เห็นไหมฮะทำไมคุณต้องมาดูคุยกับบัญชา BTimes ทางออนไลน์ ทำไมคุณจะต้องไปดูในส่วนของที่เป็นทีวีในเมื่อคุณสามารถดูย้อนหลังได้ ทำไมวันนี้เวลาเราดูเราดูมากกว่า สอง จอในเวลาเดียวกัน เช่น gadget อันหนึ่งแล้วก็มือถืออีกอันหนึ่ง หรือมีทีวีอยู่ที่บ้านอีกอันหนึ่ง ผมเชื่อนะมีบางครอบครัวเนี่ยใช้ สาม จอในเวลาเดียวกัน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ Digital Disruption มือถือกระจายไปทั่ววันนี้คนทั่วประเทศไทยอาจจะมีหมายเลขโทรศัพท์เกิน สอง เบอร์ซะด้วยซ้ำไปโดยเฉลี่ย นะฮะเพราะฉะนั้นดูย้อนหลังเมื่อไหร่ก็ได้ โหลดเอาไว้ดูก็ได้ ดูไลฟ์เป็นบางช่วงที่แบบเป็นแฟนคลับกันจริงๆ แต่ว่าคุยกับบัญชาต้องดูนะครับ <laughs> นะครับนะตอนช่วงสดนะฮะ แล้วอะไรต่อล่ะครับ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี่นี่คือ สอง ปีสุดท้ายที่มันเป็นตัว catalyst แปลว่าตัวเร่ง เป็นเชื้อเร่งปะทุ เพราะโควิด สิบเก้า บางคนออกจากเอ้าทุกคนก็กลับอยู่ไปอยู่กับบ้านดูกับทีวีประทานโทษนะฮะใช่ฮะแต่คุณไม่ได้ดูอยู่ตลอดเวลาเพราะคุณต้อง work from home นักเรียนเองก็ยังต้องเรียนจากที่บ้านถูกไหมครับพ่อแม่เองก็กลายกับว่ากลับมามีโทษนะต้องใช้คำนี้เลย ภาระในการดูแลลูกหลานในการช่วงที่เราต้องเรียนจากเฟิร์ฟจากที่บ้าน ขณะเดียวกันก็ต้องทำงานควบคู่กันไปด้วยโควิด สิบเก้า ยังทำให้อะไรครับ เม็ดเงินโฆษณาในวงการของสื่อมีเดียนั้นตกต่ำลงอย่างมาก เนื่องจากว่าบริษัทห้างร้างธุรกิจใหญ่โตต่างๆ ก็ตัดสินใจทำไงฮะตัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ออกเป็นอย่างแรก เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ฟุ่มเฟือยในยุคที่สถานการณ์เศรษฐกิจนั้นงอนแง่นเปราะบางไม่มีทางออกและร่อแร่ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา จนทำให้เศรษฐกิจไทยเป็นไงฮะ ติดลบไปถึงเท่าไหร่ครับ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่งจะมาโตได้ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ปีที่แล้ว ซึ่งถือว่าเป็นการติดลบที่เศรษฐกิจไทยเป็นไงฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย่ำแย่ที่สุดในรอบเท่าไหร่ครับ ยี่สิบหก ปีถูกไหมฮะ เพราะสามปัจจัยที่ เจเอสแอล ไล่มาทั้งหมดเกิดขึ้นของทีวีเยอะผลกระทบ Digital Disruption โควิด สิบเก้า เองก็มานี่นะครับเขายอมรับว่าธุรกิจบริษัทเขานั้นได้รับผลกระทบอย่างมากเลยนะและตลอดมาเขาก็ปรับตัวไม่ใช่ว่าไม่ปรับ เพราะรู้ว่ามันมาอย่างนี้แน่ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนช่องที่เยอะนะครับ ช่องเกิดขึ้นแต่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะเป็นเบี้ยเยอะแยะไปหมดเต็งเม็ดเงินโฆษณายังคงเท่าเดิม เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวเองวิ่งหาช่องวิ่งหาคอนเทนต์ใหม่ๆ แล้วก็ปรับตัวเองไปสู่แพลตฟอร์มของความเป็นออนไลน์หรือว่า โอ ที ที หรือการชมผ่าน gadget ต่างๆนี่นะครับ แต่เขาบอกถึงจะปรับตัวยังไงก็แล้วแต่นี่นะฮะนะเขาก็ยังยืนยันว่าพยายามผลิตคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ ซึ่งคำว่าคุณภาพย่อมมากับต้นทุนที่เกิดขึ้น ไม่มีคำว่าคุณภาพที่ได้มากับค่าใช้จ่ายที่ฟรีหรือเป็นศูนย์ถูกไหมครับ